นะครับถนนลาดยางที่เป็นแบบว่าตลอดแปลงของเราเลยนะตลอดเลยนะครับเป็นถนนลาดยางที่ตลอดแปลงที่ดินของเราเลยนะครับผมนี่บรรยากาศที่ดินแปลง7ไร่2งานนะครับผม7ไร่2งานกับอีก69ตารางวานะครับวันนี้มาขึ้นไลฟ์สดกันในช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์นะครับผมเดี๋ยววันนี้มีลูกค้านะครับผมมีลูกค้าก็มานัดดูแปลงที่ดินนะครับผม จริงๆมี3เจ้าแต่ว่าติดต่อมาแล้วติดต่อจรูญศักดิ์มาแล้ว2เจ้าแล้วนะครับผม <laughs> อีกเจ้าบ่าย2นะอีกเจ้าหนึ่งก็เดี๋ยวกำลังดอกเดินทางจากกรุงเทพนะประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะถึงเรา นะชั่วโมงหนึ่งเขาจะมาเส้น M81 ตอนนี้ทางด่วน M81 ถ้ามากรุงเทพนี่สบายเลยนะเพื่อนนะ สบายเลยผมบอกได้เลยนะครับผมมาถึงกำแพงแสนเนี่ยแบบ รวดเร็วทันใจเลยนะจรูญศักดิ์ไปมาแล้ว <laughs> จรูญศักดิ์เลยลองไปทดสอบเส้นทางมาแล้วโอ้โหไปบางใหญ่นี่แป๊บเดียวเลยนะครับไปเวสเกตมาวันนั้น1ไร่ได้ติดคลองกี่เมตรได้ติดถนนกี่เมตรอ๋อคุณ CN นะยินดีต้อนรับคุณ CN นะครับผมตรงนี้ยังไม่ได้รัง